ประวัติกันต์ กันตถาวร กันเกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เขาเป็นคนกรุงเทพมหานคร กันเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ด้านการศึกษา กันจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี สอง สายศิลป์คำนวณ จบปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาบัญชี กันยังเคยเป็นหนุ่มป๊อปดาวองด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสถาบันกวดวิชาชื่อดังในปี สองพันสาม คู่กับรถเมล์คนึงนิด กันเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบ เดินแบบ ถ่ายภาพนิ่ง มีงานโฆษณา แสดงมิวสิกวิดีโอ และยังเป็นดีเจของคลื่น อี เอฟ เอ็ม ด้วยค่ะ กันได้เข้าสังกัดโพลิพัทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นก็อยู่ในสังกัด Workpoint Entertainment ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านผลงานละคร กันมีละครเรื่องแรกก็คือเรื่องดาวจรัสฟ้า เรื่องนี้เขารับบทเป็นตัวร้ายนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีละครเรื่องบ่วงร้ายพ่ายรัก จากนั้นก็มีผลงานการแสดงมาเรื่อยๆ ผลงานเด่นอาทิเช่น เธอกับเขาและรักของเรา ศีลห้าคนกล้าท้าอธรรม ปางเสน่หา ชิงนาง บ่วงบาป นางชฎา แรงชัง และ Voice in the Rain เสียงรักในสายฝนเป็นต้น นอกจากผลงานการแสดงแล้วกันก็มีผลงานพิธีกรหลายรายการเลยทีเดียว อาทิเช่น I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ The Masked Singer หน้ากากนักร้อง Ten Fight Ten The War Song ร้องข้ามกำแพง เจนวิทย์อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ ด้านชีวิตคู่ การแต่งงานกับคุณพลอยอัยดาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันมีลูกๆที่น่ารักสองคน ล่าสุดกันมีคดีเกี่ยวโยงกับบริษัท The Icon Group เนื่องด้วยเขาดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบริษัท เมื่อมีผู้ร้องเรียนถึงความเสียหาย กันก็ได้ยุติสัญญากับบริษัท The Icon Group ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้เหตุผลว่าทุกอย่างต้องอยู่ในมาตรฐานของความถูกต้อง อย่างไรก็ตามกันก็ได้ถูกออกหมายจับในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องนี้ส่งผลให้ Workpoint ได้ออกมาประกาศยุติสัญญาในการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดกับกันด้วยค่ะ นั่นก็คือผลงานและประวัติโดยย่อของกันต์ กันตถาวร ดาราพิธีกรชื่อดังนำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับเรื่องคดีของเขาต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ